ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
รู้สึกว่าช่วงนี้การเมืองไทยเขาเล่นกันแรงนะคะพี่สำราญ
สุดซอย
ค่ะ
นะฮะ เราจะไปกันที่ท่าน
คุณสมชัยศรีสุทธิยากรท่านเป็นอดีตกกต.แต่ว่าปัจจุบันก็วิเคราะห์การเมืองให้เราฟังกันอยู่บ่อยๆ
อาจารย์สมชายสมชัย
ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
อาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณสำราญคุณหมิวครับ
อาจารย์ครับด้วยความเคารพเวลาจะจำกัดนิดหนึ่งคือรวบสองเรื่องเป็นหนึ่งเดียวเลยคดีหัวสวที่กำลังจี้ไปที่คุณเนวินคุณอนุทินพรรคภูมิใจไทยแล้วที่สองเรื่องปรับครม.ตอนนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าคุณอนุทินจะไม่ยอมที่จะคืนมหาดไทยให้กับพรรคเพื่อไทยเกมการเมืองจะจบลงยังไงอาจารย์ครับ
เอ่อปรับครม.คงไม่เกิดขึ้นหรอกครับนะไม่ว่าจะเอ่อในส่วนของภูมิใจไทยก็ตามหรือรวมไทยสร้างชาติก็ตามเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนเดิมทุกอย่าง
เหรอ
ค่ะ
นะครับ
เหรอ
ตอนนี้ถ้าเพื่อไทยอยากจะปรับก็ปรับภายในของเพื่อไทยเองนะครับ
อืม
ที่ผมคิดว่าทำนายไว้น่าเป็นเช่นนี้นะครับ
ค่ะ
อ๋อ
ส่วนเรื่องของคดีหัวสวนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทำตามกระบวนการนะครับว่าหลังจากนี้กกต.แจ้งข้อกล่าวหาก็จะต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็หาทางในการที่จะพิสูจน์ว่าตัวเองเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวอย่างไร
ค่ะ
กระบวนการก็คงไม่ได้เร็วสักเท่าไหร่อย่างน้อยที่สุดก็คงจะต่อเนื่องจากนี้ไปอีกสองหรือสามเดือนในขั้นของกกต.นะ
อือฮึ
อืม
นะครับเร็วที่สุดเร็วที่สุดก็ได้เท่านั้นแหละครับ
ค่ะ
อ๋อ
เอ๊ะอาจารย์คะ อย่างเรื่องการปรับครม.เนี่ยมันมีข่าวถึงขนาดว่ายึดเอามหาดไทยแล้วเอากระทรวงพาณิชย์กับกระทรวงสาธารณสุขมาแลกเนี่ยก็ไม่มีโอกาสเป็นไปได้เหรอคะในมุมอาจารย์
ที่อันนั้นเป็นการพูดฝ่ายเดียว
อืม
นะครับแต่เมื่อทางภูมิใจไทยเขาเนี่ยเขายืนยันนะครับที่จะต้องอยู่ที่เดิมแล้วก็พร้อมแสดงท่าทีจริงจังนะ
ค่ะ
ใช่
ในการพร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้านเนี่ย
ครับ
ผมก็เชื่อว่ารัฐบาลคงไม่กล้าเสี่ยงที่จะทำให้ตัวเองเอ่อมีเสียงที่ลดน้อยลงนะครับแล้วก็สุ่มเสี่ยงที่จะเอ่อพ่ายแพ้ในสภาได้นะครับก็อาจจะนำไปสู่การยุบสภานะครับซึ่งอันนั้นก็คงจะยังไม่ถึงจังหวะที่จะพร้อมที่จะดำเนินการ
อืม โอ้โอ้ถ้าไม่ยอมเนี่ยอาจารย์สมชัยแบบนี้คุณสทรคุณทักษิณก็
เอ่อก็
หน้าแตกไหมอ่ะ
หน้าแตกสิครับเสื่อมเสื่อมมากนะถ้าอย่างนั้นื
อ มก็ก็ยิ่งดีใหญ่ก็คือทำให้เห็นว่าท่านเองท่านไม่ได้มีบทบาทในการเข้ามา
อ๋อ
ครอบงำพรรคการเมือง
แทรกแซง
อืมอืม
อืม
นะครับคือท่านก็พูดไปทำนองเหมือนกับว่าเป็นผู้สังเกตการณ์ผู้จากภายนอกไปนะครับก็คงออกมาในรูปแบบแบบนั้นผม
ค่ะ
อืม
เชื่อแบบนี้ครับว่าทางคุณทักษิณเองอยากจะเปลี่ยนนะครับแต่ในเพื่อไทยเองเนี่ยเขาอยู่กับความเป็นจริง
ค่ะ
เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากอยู่เป็นรัฐบาลก่อนต่อไปมากกว่า
ครับ อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนแล้วรัฐบาลมันล้มเนี่ยมันไม่คุ้มคนตัดสินใจเองเนี่ยขณะนี้ไม่ใช่คุณทักษิณแต่เป็นคนในรัฐบาลซึ่งเขาจะต้องเลือกว่าเขาจะฟังนะครับคนนอกแล้วตัวเองก็
อืม
เรียกว่าปลดวาระไปนะครับต้องพ้นจากตำแหน่งไปนะครับหรือจะอยู่กับฟังตัวเองดูกับข้อเท็จจริงที่เป็นอยู่ปัจจุบันแล้วก็ยังอยู่กันต่อไปได้
อืม
อันนี้เป็นเรื่องของการตัดสินใจภายในเพื่อไทยซึ่งผมเชื่อว่าภายในเพื่อไทยตัดสินใจ แบบที่สองครับ
อืม
ก็คือที่จะไม่ยอมเสี่ยงนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าภูมิใจไทยภูมิใจไทยนี่คือถ้าเอามหาดไทยเนี่ยเขาเป็นฝ่ายค้านแน่อันนี้เราฟันธงได้ใช่ไหมจ๊ะอาจารย์
นะครับ คือเป็นการพูดที่เน้นย้ำหลายครั้ง แล้วก็แกนนำในพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ย
อืม ฮะ
ก็มีท่าทีทำนองแบบนี้อยู่นะครับ
ค่ะ
ครับ
เป็นเอกภาพพอสมควรนะ
อืม
นะครับ อย่างเช่นที่คุณอนุทินเล่าให้ฟังว่าบรรยากาศการประชุมเมื่อวานเนี่ยพอพูดถึงประเด็นนี้ปั๊บคุณชาดาไทยเศรษฐ์ก็บอกว่าปรบมือนะครับเห็น
ปรบมือเลย เออ
อืม
ด้วยนะครับนักเลงพออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
เอ๊ะ แล้วอย่าง อย่างคดีฮั้วสวค่ะ ที่มันมีข่าวว่ามีการส่งหมายเรียกใช่ไหมคะ แจ้งข้อกล่าวหา มีคุณอนุทิน คุณเนวิน คุณภราดร คุณกรวี แล้วก็กรรมการบริหารพรรคอีกหลายคน อันนี้คือการเล่นที่แรงมากเลยนะอาจารย์
คือมันเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องมาแล้วแล้วก็เรื่องพวกนี้เนี่ยเราได้ยินมาโดยตลอดนะครับว่าจะต้องไปถึงคนเหล่านี้วันใดวันหนึ่ง
อืม
นะครับ
อืม
ก็เพียงแต่ว่าเมื่อถึงแล้วเนี่ยคุณจะมีสิ่งที่ไปแก้ข้อกล่าวหาได้อย่างไร
อือฮึ
แล้วก็ขึ้นอยู่กับหลักฐานของฝ่ายที่เขามีอยู่ว่าเขามีหลักฐานมากน้อยเพียงไร
อือฮึ
สมมุตินะครับว่า
อืม
เอ่อเป็นเรื่องที่พูดกันมานะครับมันไม่มีหลักฐานชัดเจนมันก็ไปเอาผิดเขาไม่ได้แต่ถ้ามีคลิปเสียงมีคลิปภาพโอ้ยืนสั่งการ
ค่ะ อืม
อืม
นะครับหรือประชุมเพื่อบอกให้อย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยมันก็ดิ้นไม่หลุดนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งซึ่ง เอ่อใครก็ช่วยไม่ได้อะไม่ว่าคุณจะ
อืม
ยอมให้มีการต่อรองนะไม่เอาตำแหน่งมหาดไทยก็ไม่ใช่ว่าเรื่องนี้จะช่วยได้นะมันเป็นคนละส่วนกัน
ครับ
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
เป็นเกมหนึ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของการยุบพรรคไหมหรือว่าเป็น เกมต่อรองที่อาจารย์บอกว่าไม่ใช่ นะ
คือถ้าทำผิดก็ยุบพรรคแหละครับ
ยุบพรรค
เอาอย่างนี้แล้วกัน
อืม
คือขึ้นอยู่กับผิดหรือไม่ผิด
อือฮึ
ถ้าพิสูจน์ได้ว่าผิดเนี่ยมันก็ไปถึงการยุบพรรคได้นะครับเพราะว่าข้อกล่าวหาที่เรียกมาเนี่ยเป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงครับ
อืม
ล้มล้างการปกครองอ่ะปฏิปักษ์ต่อการปกครองอ่ะซึ่งมันก็คือข้อกล่าวหาที่ตามพรบพรรคการเมืองมาตราเก้าสิบสองอ่ะที่ใช้ในการยุบพรรคหลายต่อหลายพรรคมาแล้วในอดีต
อืม ครับอืมตอนนี้ถ้ามองเป็นการถือไพ่เนี่ยใครไพ่เหนือกว่า แดงน้ำเงินเนี่ย
เออขณะ ขณะนี้ผมว่ายังภูมิใจไทยยังเหนือกว่าอยู่
ภูมิใจไทยยังเหนือกว่าเหรอ อ๋อทำไม
ใช่ครับเพราะว่าถ้าหากว่าเพื่อไทยเหนือกว่าเนี่ยต้องเอามาไทยคืนได้แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อ
นะแต่ณวันนี้เนี่ยก็คือทุกอย่างก็ยังนิ่งเหมือนเดิมก็แสดงว่าภูมิใจไทยก็ยังเหนือกว่า
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเพื่อไทยหักขึ้นมาล่ะอาจารย์เอา
อยู่ครับ
ออกเป็นออก
ก็ ก็อีกไม่นานเลือกตั้งใหม่
ยุบสภาแน่นอน
ยุบสภา แน่นอนครับแน่น
coming soon coming soon
ใช่ครับใช่
โอ้โห
ก็ยอมรับสภาพนั้นไหมถ้ายอมรับเสี่ยงกับสภาพนั้นเนี่ยก็ก็เอาเลยนะครับก็เอาเลยทุกคนก็มองออกนะครับแล้วก็ผมเข้าใจว่าพรรคการเมืองอื่นๆก็มองออกเหมือนกันนะครับว่า มันจะนำไปสู่การยุบสภาโดยเร็วที่สุดครับ
สรุปอาจารย์นี่นิดเดียวรอทสชรวมไทยสร้างชาติก็นิ่งใช่ไหมถ้าภายใต้ความเชื่อของอาจารย์นี่ จะไม่มีการปรับ
เออไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกครับนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
อืม อืม
คือคือเดิมเนี่ยเออพอบอกว่าจะมีการปรับครม.เนี่ยทุกพรรคก็จะขยับเพราะว่าอะไรฮะมันก็เป็นการที่ว่าโอกาสในการที่จะเปลี่ยนแปลงก็ระดมกำลังการแสดงพลังกันต่างๆมากมาย
ครับครับ
แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยถ้าเขาควบคุมสถานการณ์กันได้เนี่ยมันก็จะนิ่งอยู่กับที่นะฮะแล้วก็ท้ายสุดก็คือเอ่อถ้าอยากปรับก็คือปรับภายในเพื่อไทยพรรคเดียวนั่นแหละครับ
อืม ครับแม่ชัดเจนนะเจ็ดนาทีครึ่ง
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณอาจารย์สมชัยอย่างสูงครับวันนี้ครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณสมชัยศรีสุทธิยากรค่ะ
โอ้โหเน้นทุกวรรคขีดเส้นใต้ได้ทุกตัว
ปรับกันเองในเพื่อไทยค่ะ ไม่ไปแตะพรรคอื่น <laughs> เอาละค่ะ ติดตามกันต่อหมดเวลาของรายการจับตาประเทศไทยแล้วนะคะ เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ